โอ้นี่ไงที่เกสอยากกินไงตัวนี้ไงนี่ไงตัวนี้ไง
ฮัลโหลไอ้ลูกอิดดู
อยู่ไว้ปู
กุ้งตัวเล็กอุ้ยน่ากินอ่ะ
เฮ้ยกุ้งชุบแป้งทอด
น่าจะเป็นกุ้งแห้งมั้งนี่ไงปลากระเบนยักษ์
ผัดเผ็ดได้ไหม เพนกวินโอ้ยอุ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 ้ยเขาสู้เราด้วยน้องเกสคุยกับเพนกวินได้เหรอ ถึงทางออกแล้ว เฮ้ย
เราจะต้องไปขึ้นเรือก่อนนี่
เหรอ
ใช่ลืมเหรอเรือ
ฮะ นี่เราจะขึ้นเรือลำนี้โอ้น้องเกสเต้นเต้นดึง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  อ่าอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่
โอเชียนเวิลด์ซีไลท์สยามพารากอนนะฮะโอ้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้
ก้อน
เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะกำลังจะเข้าไปที่ อะไรนะโอเชียนโอเชียนอะไรนะ โอเชียนเวิลด์โอ้น้องเกดตื่นเต้นไหมเต้นให้ดูดิถ้าตื่นเต้นไหนเต้นดึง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  ไหนแม่แม่ดึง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 ไปชี้ล่ะ ดึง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 โอเคนี่นะครับตั๋วของเรานะครับ
เต้นจนเจ็บล้มเลยอ่ะ
นี่ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ
ขึ้นเรือได้ไหม
ฮะ
ถ้าไม่ขึ้นเรือได้ไหม
ไม่ได้เข้ามาแล้วนี่ โอ้เดี๋ยวไปเดินดูนะฮะ ไปจองเรือก่อนจองเรือกันตรงไหน โอ้ไหนไปเดินดูสิคะ ว้าว ปลาอะไรคะนี่ fresh ว้าว ว้าว โอ้ ปลาอะไรเนี่ย โอ้ยปลาอะไรอ่ะโอ้ เจอปลาเยอะเลยนี่โอ้ อุ้ย
ดูดิกุ้ง
อุ้ยปูเหรอ ปูอยู่ในหอย โอ้
อุ้ยน่ากลัว
โอ้นี่นะฮะ มีปู
ดูไม่ได้เลยอ่ะ
ปูอยู่ในหอยนะโอ้ ปลา ฮ่าฮ่า ในนี้มีอะไรนะ โอ้ปลาอะไรเนี่ยโอ้สวยจังเลย
น่ากิน
อะ น่ากินโอ้ยปู เฮ้ยปูอะไรเนี่ย โอ้นี่ไงที่เกดอยากกินไงตัวนี้ไง
ตัวที่อยากกิน
นี่ไงตัวนี้ไง
ฮัลโหลไอ้ลูกอิดดู
อยู่ไว้ปู ไหนดูอีกดิโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคน โอ้ เยอะมากๆเลยฮะ โอ้
มานี่ก่อน
ไปไหนฮะอ่าไปชี้พาทัวร์ดิ โอ้เฮ้ยนี่ปลาอะไรนี่ชี่ปลาอะไรเนี่ย น้องเกรซเห็นปลาอะไรคะ
ตัวนี้อะไรอ่ะ
ว้าวสวยจัง
ตัวอะไรอ่ะ
ว้าวสวยจัง
อะไร นี่
อืม
พ่อตัวนี้มันร้ายแรงมากเลยนะ
เดี๋ยว
เป็นปลาไหลปลาไหลนะเนี่ย อคอนด้า
<laughs> อนาคอนด้าตัวใหญ่มาก <laughs> ไปเดินดูต่อเดินดูต่อเราจะเดินไปต่อนะครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ปลาเยอะมากเลยทุกคน ดูโอ้ปลาทูเหรอ
ปลาหมึก
<laughs> ฮะ ปลาอะไร
ปลาหมึก
หมึกหรือปลาดุก ปลาหมึกโอเค อ๋อ octopus โอเค อ่า let's go ว้าว ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว fishy fishy โอ้โห ว้าว ว้าว มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกตฉลามนั่นน่ะโอ้ว้าว เกตอยู่กับฉลามนะว้าว โอ้ดูทุกคนดูทุกคนดู ว้าวฉลามเหรอ ไหนโอ้ปลากระเบน โอ้ โอ้ สวยมากสวยมากนะครับโห เฮ้ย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 จะจมป่ะให้เกตลงไปดิให้เกตเดินข้ามแล้ว shark มาแล้ว shark มาแล้ว โอ้ มี shark ด้วยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นี่ตัวใหญ่มาก โอ้ โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปดูต่ออีกยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะนี่นี่เราไปนั่งดูตรงนี้ที่ปลาเลยสวยจังเลยตอนนี้เดินชมครัวต่อเลยนะโอ้ ปลาอะไรเนี่ยโอ้ ฮะ ปลาอะไรเขาชื่อปลาอะไรนี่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  โอ้
ไหนถูกไหม
ปลาอะไรอ่ะ Lion Fish
ปลาสิงโต
Lion Fish ปลาสิงโตโอ้ ปลา ไปต่อนะฮะ
Okay.
มันละร้ายแรงนะ
ไปต่อเลย นี่ไงนี่ไงเฟชชี่โอ้โห โอ้ อันนี้อุโมงค์เลยเนี่ยมีปลาอะไรปลาอะไรนี่ ปลาการ์ตูน โอ้เกตอยู่ไหนเนี่ย ใครเห็นเกตใครเห็นเกต สวยไหม แล้วตอนนี้คือตัวอะไรฮะ โอ้ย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  นี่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 ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ดูตัวนี้นี่ โอ้เกตปลาไหลจะกินหัวเกตแล้ว ปลาไหลอะไรคะเฮ้ยเดี๋ยวโผล่อยากรู้ดิพี่ พี่เดี๋ยวโผล่อยากรู้ เฮ้ย โอ้นี่
อยากไปอ่ะ
โอ้ซ่อนเต็มเลยเนี่ย นะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราทำการจองเรือก่อนนะ โอ้ตอนนี้เฟรชชี่เห็นอะไรคะ นกเพนกวิน ว้าว โอ้ เพนกวินเต็มไปหมดเลยโอ้เพนกวินเพนกวิน
อะไรอ่ะกระโดดจะได้ไปดูหนังสักที
อ่าอาพิชี่ต้องพูดพูดพาเดินดูหน่อยเร็วชี่เป็นคนชมเลยพาเดินชมเลย โอ้ อันนี้นะครับทุกคนปลาอะไรครับ
โม่ โม่
อันนี้เราเจอปลาอะไรคะ โอ้เต็มตู้เลยนะปลานิโม่นะว้าว สวยมากเลยนะครับ
ไปจะไปดูกันต่อ
ปลา ไหนไหนไหนโอ้มันคืออะไรคะ
กุ้งตัวเล็กมากเลย
น้องเกดเห็นน้องเกดเห็นกุ้งโอ
กุ้งตัวเล็กอุ้ยน่ากินอ่ะ
้ เฮ้ยกุ้งชุบแป้งทอด
น่าจะเป็นกุ้งแห้ง
<laughs> โอ้ไปยังไม่หมดอ่ะ
อุ้ยมันอยู่นี่ได้
โอ้โห
พี่ทำไมมันกลับหลังอ่ะพ่อ
โอ้โหเดินกลับหลังได้ด้วย
อุ้ยมันกลัวมันกลัวมันกลัวไฟไลท์
โอ้ ฮับปะ
เราขอไปที่ตรงนี้นะ ซีฮอสคิงดอม
อ่าอะไรนะ Sea Horse Kingdom ไป Sea Horse แปลว่าอะไรคะ
แปลว่ามานะ
หมูนะไปพาดูดูดิ
แป๊บนึงนะ
ไหน นี่คืออะไร ว้าว เจออะไรครับตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยไหนเกดจับตัวนั้นดู เฮ้ย มีเสียงไหม ป่ะงั้นพาทุกคนเข้าไปข้างในดีกว่า ว้าวตอนนี้เราเจออะไรกันคะอย่างเงี้ย
ไม่แต่งตัว
ฮะ
ไม่แต่งตัว
เม่นแต่งตัวนี่โอ้
นู่น
นี่ไงตัวเม่นเม่นเม่น
นี่สองตัวสามตัวสี่ตัว
แต่เม่นเราเจออะไรด้วยคะเราเจออะไรด้วยคะ น้องเกดเห็นหรือยังว่าเราเจออะไรคะ
มานะ
เราเจออะไรคะ
ซีฮอส
Seahorse
วิอยากจับซีฮอสอ่ะ
โอ
อยากจับ้มากปะเราไปดูอย่างอื่นต่อเร็ว
นำไปนำพูดพูดนำไปเลย เฮ้ยตัวอะไรคะไหนพี่ชี้อ่านให้ด้วย
ไทเกอร์
สตรอเบอรี่ หอยนมสาวว้าวนี่นะฮะหอยนมสาวนี่ <laughs> นมเก็ตเหรอนมเก็ตเหรอเฮ้ยแต่นี่ตัวอะไรเนี่ยตัวปลาอะไรเนี่ย โอ้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ทุกคนต้องปิดตา ทุกคนต้องมาดูเร็วมาดู มาดูเร็วมาดูเร็ว
โอ
มาดูเร็วทุกคน
้ ป่ะ ไหนไหนไหน
ทุกคนต้องปิดตานะ
ทำไมล่ะคะทุกคนต้องปิดตาด้วยนี่ไงคืออะไรคะโอ้ไหนไปดูดิ
อันนี้
โอ้โหโหน้องเกดเจออะไรตอนนี้ น้องเกดเจออะไรคะโอ้หอยเม่นเหรอ โอ้
อยู่กล่องเสม็ด
เหรอนี่โอ
พี่บอกว่าเมื่อกี้นี้ที่ทำแบบนี้มันเลื่อนได้ด้วย
้
แต่ป๊าเลื่อนไม่เป็น <laughs> ป๊าเลื่อนได้เป็นอยู่คนเดียว
ไม่เลยไม่เลยรอดูสไลด์ โอ้มีปลาด้วยไหนคะน้องเกดพาไปดูต่อซิมีอะไรอีก
Okay.
อ่าตอนนี้น้องเกดพาทัวร์แล้วนะฮะ โอ้นี่ อะไรอะไรอะไรเจออะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไปดูดิคืออะไรครับ โอ้นี่เต็มไปหมดเลยนี่ โอ้
หนึ่งตัวสองตัวสามตัว
โอ้ ปลาหมึกเปล่า
ไม่ใช่นะ
โอ้ อ่าอันนั้นไม่มีปลาสลิดหินม้าลาย
แล้วก็
แล้วก็มี starfish นี่คือ starfish นะฮะนี่นี่มาดูมาดู เฟชชี่มาดูโอ้
คนอันนี้อะไรอ่ะ
อันไหนนะไหนไหน โอ้ปิงแง่เลย
หืม
โอ้อันนี้ starfish นะครับนี่ตัวใหญ่มาก
อะไรฟิช
fish อ๋อ fish อ่ะไปพาไปดูอีกทุกคน โอ้
ไม่ไหน
โอ้
ตัวแบบนี้ ตัวใหญ่ดีเออปะ
โอ้ปะ มีอะไรอีกนะมีอะไรอีกนะ โอ้ปลา โอ้มีน้ำตกด้วย โอ้ อ่ะเดินนำไปเลยเว้ยโอ้โหเก็ตวิ่งจิ๋วเลย โอ้ยอะไรสวยๆอยู่นู่น ไปน้องเฟชชี่พานำเร็ว โอ้นี่นะ ว้าว
มองไม่เห็นอุ้ม มองไม่เห็นน่ะ
มันคืออะไรอะกบกบกบ
กบ ไม่มองไม่
นั่นไงนี่ไงเขาอยู่ในนู้นนี่
มองไม่เห็นเสียงมองไม่เห็น
นี่ไง อึ๊บ ต่อไปเราเดินต่อไปนะครับโอ้ นะ อันนี้อยู่ที่ไหนงูไหนงู ไหน เฮ้ย โอ้ กระโดดกัดคอเกตแล้วกระโดดมาแล้วงูงูโดดมาแล้ว โอ้ โหเกตวิ่งจิ๋วเลย โอ้นี่ปลาอะไรคะเนี่ย เฟรชชี่ปลาอะไรอะอ่านดิ
ปลาคอนด้า
ปลาอะไรอะ
ปลาไม่มีภาษาไทยอ่ะ
อ่านให้ฟังหน่อย
ปลาออฟฟิศเตอร์ตีฟิช
ปลาเสือพ่นน้ำนี่ไง ปลาหนวดครามโอ้ไหนไปดูดิ โอ
ไหน
้ เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ โอ้ ไป เราเข้าไปต่อเลยนะครับ
นู่นไงเจอแล้ว
โอ้หอยทาก
เจอหอย
snail
มาเลย
โอ้
ไม่ใช่แนวเหมือนกันนะ
โอ้ยเฟรชชี่เจอกระดูกแล้ว โอ้ โอ้
ไดโนเสาร์เลยนี่
มีไดโนเสาร์ด้วยโอ้
แล้วก็เบน
เฟรชชี่เกตไดโนเสาร์จะกัดคอเกตแล้ว เกตจับ โอ้โห ไดโนเสาร์กัดเกตนะไดโนเสาร์กัดเกตนะ เกตไดโนเสาร์โอ้ยไดโนเสาร์ขยับแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาคอนด้า
โอ้ไม่ไม่ปีนไม่ปีนไม่ปีนครับ ไหนคะไหนคะเจออะไรคะ โอ้ มีเต่าด้วยเหรอ โอ้ นี่ไง
ไข่
เต่าอะไรเต่าอะไร เต่าเสือดาวโอ้ อันนี้กิ้งก่าไหนกิ้งก่าอยู่ไหน ฮะ แมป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  ไปเดินต่อเดินต่อไปเลยโหเราเดินต่อแล้วครับ เจองูบ้างยังมีงูไหม นี่ไงงู เห็นแล้วไอเห็นงูแล้วนี่ไง
ขอแม่มาอุ้มพี่ก่อน ขอดูบ้างอุ้มหน่อย ขอขอดูด้วยอุ้มไม่ชอบ
ไม่ไหวอุ้มไม่ไหว
ไม่เห็น
นี่ไง snake snake อ๋อ เห็นยังเห็นยังเห็นแล้วนี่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  เลยเข้านั่นไปแล้ว
เห็นไหม
นั่นไงเออเห็นแล้ว
โอ้เอาน้องผมนะ
โอ้ ว้าว
ยังอ่ะ
ทีนี้จะจุดของเราแล้วนะครับเราจะทำการกินป๊อปคอร์น and แป๊บ ชี่นะฮะไปรับป๊อปคอร์น and เป๊ปซี่กัน ไปลุยต่อฮะหลังจากกินป๊อปคอร์นเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เติมพลังเรียบร้อยแล้วเฮ้ยงู โอ้ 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 เก็บไปไหนแล้ว หลบค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยโอ้นี่ไงปลากัดปลากัด ไปเร็วไปดูพี่ชี่แล้วน้องเกรซพี่ชี่เจออะไรคะ พี่ชี่เจออะไรอีก เฮ้ย มันอะไรอ่ะ
งูเหลือมดำ
อุ้ยมันใช่งูเหรอ ในหัวงูในหัวงูเว้ยเฮ้ยเห็นแล้วเจอแล้ว ว้าว ไป
เดี๋ยวไปดูใต้ถ้ำกันนะ
ไหนใต้ถ้ำไหนคะ
อืม
โอ้ไปเลย
แวะดูนี้ก่อน
ได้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 
สีดำด้วยอ่ะ
ไหนโอ้ โห
เด็กเด็กสามารถยืนดูได้
สวยมากเลย อร่อยเหรอมันคือปลาอะไรคะน้องเกด
คือปลา
ป่ะ โอ้ ปลาอารันดายักษ์หรือโกฟิชนั่นเองปลาทอง
อลันดายะโกฟิช
ไปเร็วไปดูต่อโอ้ อธิบายด้วยอธิบายมันตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนอย่างนี้ดิ
ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่เท่าพุงกับปลา
เฮ้ย เร็วเร็ว
ปลามากเลย
โอ้ย เหมือนอะไรคะ
ปลา
เหมือนป๊าป๊าเหมือนได้ไงเรา
ปลากระเบน
โอ้โห โอ้โห
สาลาย
ไป ไปไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวเราล่องเรือไม่ทัน
ใช่ใช่เรามีล่องเรือต่ออู้สวยจังเลย ว้าว โอ้ นี่ไงปลากระเบนปลากระเบนเต็มเลย
ทุกคนรู้ไหมหางปลากระเบนมันแหลมนะถ้าเราไปโดนหางปลากระเบนมันเราจะตา
โอ
ยตายไป้เลยชกปวดไหมล่ะ
เหรอ ไหนไปดูดิ
ปลากระเป้าตกใจ
โอ้
ใช่ปลากระเป้าไหม
ไหนปลากระเบนไหนหางปลากระเบนนี่น้องเกดเล่าให้ฟังดิ
นี่
เฮ้ย มันเป็นยังไงคะหางปลากระเบน
มันยิ้ม
เงินยิ้มเหรอ โอ
ปะเราไปดูอย่างอื่นต่อกันเร็ว
้ ปะ let's go ตรงนี้ล่ะโอ้ โอ้ เฮ้ย นั่นไงปลาฉลาม
โอ้
ว้าว
นี่เขามันมีแบบนั้นด้วย
เขาเรียกอะไรปลาฉลามปากยาวอ่ะ โอ้ คนจะเข้าถ้ำฉลามไปแล้วนะ
โอ้จริงด้วย
โอ้เราจะเข้าอุโมงค์ฉลามแล้วนะ จะเข้ามาดูฉลามกัน ว้าว โอ้ น้องเกดตื่นเต้นมาก โอ้ไหนนี่ไงนี่ไงโอ้ฝูงปลาอะไรคะเนี่ย
ฉลามปลาฉลาม
ไหน
ไปข้างหลังแล้ว
โอ้อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ยนี่ไงหางมัน
นี่ไงปลากระเบนยักษ์
ฮะ
ปลากระเบนยักษ์
เออผัดเผ็ดได้ไหม <laughs> สวยมากเลยนะครับทุกคน สวยไหม โอ้นี่ไงตัวอะไรนี่น้องเกรซ เขาอยู่นี่โอ้ สวยแบบสุดๆเลยดูนะครับดูดูดู โอ้ดูน้องตัวสวยมากเลยโอ้ยโอ้ย ว้าว
เราไปดูตัวต่อไปกันต่อเลย
โอ้เจออะไรครับนี่ตัวอะไรครับ ฉลามเหรอ โอ้ตัวใหญ่ปะไหนน้องเกดรูปฉลามดิ ไหนจับป๊าป๊าจับฉลามแล้วเนี่ยป๊าป๊าจับฉลามแล้ว โอ้เฟชชี่จับฉลาม ไหนเฟชชี่กินฉลามดิ ว้าวอย่างนี้เลย โอ้ ไหน เฮ้ย <laughs> ฉลามเลยวะน่ะ
ฉลามมันตกลงมา
โอ้
ฉลามเกยตื้น
ป่ะเดี๋ยวเลยไปสถานีต่อไปอีก เฮ้ย นี่ไง ป่ะเราไปนั่งดูกัน เดี๋ยวไปนั่งดูฉลามนะครับ
Okay.
ลงไปเลยลงไปเลย ฮึบฮึบ ว้าว โอ้
น่ากลัวมาก
เฮ้ยฉลามกัดหัวเกณนะ
ถ่ายรูปแล้วนะ
ฮึบดูฉลามดูพี่ฉลาม ว้าว
พี่ฉลามทำอะไรอ่ะ
โอ้ดูฟันพี่ฉลามดิ
เขากี่ขวบอ่ะ ตัวฉลามกับตัวนี้กำลังจะต่อสู้กัน
โอ้ ตัวอะไรเนี่ย เพนกวินโอ้ยอุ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 ้ยเขาสู้เราด้วย โอ้ น้องเกดดูนะครับน้องเกดเฮ้ยน้อง
ตาย
น้องเกดคุยกับเพนกวินได้เหรอ
ดูดูมันมีที่ที่ล็อกอะไรอ่ะ
โอ้มีเยอะมากเลยนะโอ้ตัวจริงนี่ โอ
ฟ้าดู
้
มันมีที่ล็อกอะไรด้วยเห็นไหม
ฮะ ใช่
มันมีตัวปลอมด้วยพ่อตัวหนึ่ง
เฮ้ยไหน
ไม่รู้
มีแต่ตัวจริงหมดเลย
เขาต้องเปิดแอร์ด้วยนะพ่อ
อืมใช่ โอ้ snow snow โอ้ โอ้โห โอ้โห snow หิมะตกเหรอคะ โอ้หัวขาวคู่เลย
ขอไหม
ขาวเลยหิมะตกเหรอ เออเออ
ไอ้ป๊าไปบ้าง
ไม่เอาเพื่อน ไม่เอาไม่เอา โอ้หิมะตกนะฮะอันนี้หิมะจำลองนะ ไปต่อครับไปสถานีต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือไม่ทัน
Okay.
ตอนนี้ถึงทางออกแล้ว เฮ้ย
เราจะต้องไปขึ้นเรือก่อนนี่
เหรอ
ลืมเหรอเรือ
ฮะ โอ้ตอนนี้เราจะนั่งเรือแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ใส่เสื้อชูชีพกันอยู่นะอ่า
ใส่ไม่ได้อ่ะ
อ่าพี่ชี่ใส่ให้น้องหน่อยค่ะ
Okay.
อ่าเดี๋ยวพี่ชี่ใส่ให้
ขอดูครับ
โอเคเรียบร้อยพร้อมไหมคะเรารอคิวเข้านะครับโอ้เป็นไงน้องเกดพร้อมไหม พร้อมไหมไหนพร้อมเต้นให้ดูเต้นให้ดูโอ้โหพร้อมมากไหนเต้นโชว์เต้นโชว์ดึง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  โอเคน้องเกรซพร้อมนะฮะ อ่าตอนนี้เราเข้ามารอด้านในแล้วนะครับ ว้าวนูนไปแบบนี้เลยนะ อ่านี่เราต่อคิวเข้านะคะ
Okay.
มานี่ยืนรอนี้นี่เรือมาแล้ว มานั่งนี้นี่เชี่ยมายืนนี่ โอเค โอ้ ดีนะ โอ้บรรยากาศนั่งเรือชมปลานะ โอ้ ใช่ โอ้นี่เราจะขึ้นเรือลำนี้ โอ้น้องเกตเต้นเต้นดึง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  โอ้ดีใจนะตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้นั่งเรือนะ อยู่บนเรือแล้วนะ
อะไรเนี่ยสามารถสอบถามผู้นำได้เลยตลอดเวลาเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยไม่ยืนหรือเดินขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่เพื่อรักษาสมดุลของเรือ
โอ
แล้วก็ไม่จุ่มมือหรืออุปกรณ์ใดๆลงไปในน้ำนะคะ
้
เพราะว่าปลาจะกัดได้
โอ้ เขามีชื่อด้วยไงไป โอ้
ฉลามสีดำนะ เป็นฉลามสายพันธุ์เล็กนะคะ ตอนนี้อาจจะมีเจ้ากระมงตาโตนะกำลังกินอาหาร